7 อันดับผู้ถือครองพลังไททันที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนอย่าง Attack on Titan ทั้งหลายสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอเรื่องราวของการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมทำนะครับ7อันดับนะครับพลังไททันที่มันแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan วันนี้ก็จะทำ7อันดับด้วยเช่นกันแต่เป็นผู้ถือครองพลังไททันที่แข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะครับจะมีใครกันบ้างนะครับจะมีคนที่คุณนั้นชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครไม่อยากจะโดนสปอยนะครับเรื่องราวของ Attack on Titan ก็ควรจะปิดคลิปนี้ไปนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องราวนะครับว่าใครถือครองพลังอะไรอยู่ด้วยหากไม่อยากโดนสปอยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปนะครับโอเคไปรับชมกันต่อดีกว่าเริ่มต้นที่อันดับที่ 7สำหรับแอนนี่เลออนฮาร์ดผู้ถือครองพลังไททันเพศหญิงนะครับซึ่งเธอนั้นก็เป็นหนึ่งคนที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยถ้าหากย้อนกลับไปนะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับของผู้ที่ถือครองพลังไททันฝั่งมาเลเธอนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ติดระดับ top เลยซึ่งทางด้านการต่อสู้ของเธอนั้นนะครับก็จะมีจุดเด่นทางด้านการต่อสู้มวยไทยซึ่งเธอก็จะนำมาประยุกต์ใช้นะครับกับพลังไททันเพศหญิงของเธอก็คือจะมีความเร็วความคล่องแคล่วทางด้านการต่อสู้ที่มันสูงมากๆเลยบวกกับว่าพลังไททันเพศหญิงนั้นนะครับจะมีพลังทางด้านการก๊อปปี้ด้วยจึงทำให้นะครับพลังไททันเพศหญิงนั้นมันสามารถขับประสิทธิภาพออกมาได้ดีที่สุดเลยเมื่ออยู่ในน้ำมือนะครับของทางด้านของแอนนี่เพราะว่าแอนนี่นั้นนะครับสามารถพลิกแพลงการต่อสู้ของเขานะครับได้อย่างสูงเลยไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับหรือว่าการรุกหรือจะเป็นมันสมองของเขานะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะทางด้านการต่อสู้แต่สิ่งที่มันน่าเสียดายเลยก็คือนะครับจากการที่เธอนั้นทำการแช่ตัวเองไว้นะครับจึงทำให้พัฒนาการของเธอก็หยุดไปเลยนะครับจากที่เป็นตัวท็อปนะครับในรุ่นนะครับกลับกลายเป็นว่านะครับก็เลยด้อยลงไปนะครับด้วยการที่ว่าแช่แข็งตัวเองมาต่อที่อันดับที่6นะครับสำหรับอามินผู้ถือครองนะครับพลังไททันมหึมาสำหรับอามินนั้นหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะด้อยกว่าทางด้านแอนนี่หรือเปล่าต้องอย่าลืมนะครับว่าอามินนั้นนะครับเขาผ่านศึกสงครามมาเยอะแล้วนะแล้วก็อามินนั้นพัฒนาตัวเองมาตลอดเลยนะครับจากจุดเริ่มต้นอีกทั้งถ้าพูดถึงนะครับใครกันที่เป็นมันสมองนะครับของพวกเอเลนที่สุดแล้วก็คงจะเป็นทางด้านของอามินนี่แหละและการที่เขานะครับเป็นผู้ถือครองพลังไททันมหึมาแต่ยังสามารถควบคุมพลังนี้ได้นะครับแบบสุดๆเป็นเพราะว่านะครับพลังไททันมหึมานะครับนับได้ว่าเป็นไททันหนึ่งพลังเลยที่ควบคุมยากมากๆเนื่องจากว่านะครับจะเปลืองพลังของผู้ใช้แบบสุดๆเลยแต่ทางด้านอามินนั้นนะครับก็สามารถควบคุมพลังไททันมหึมาได้นะครับในขั้นที่ถือว่าเยี่ยมเลยแหละครับจึงทำให้นะครับอามินนั้นนอกจากพละกำลังของเขาความสามารถนะครับทางด้านการทหารแล้วก็ยังมีมันสมองของเขานี่แหละที่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับของสงครามต่างๆนะครับในการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan เลยและก็มาต่อที่อันดับที่5นะครับสำหรับไรเนอร์ผู้ครอบครองพลังไททันเกราะหากย้อนกลับไปในวัยเด็กแล้วนะครับไรเนอร์นั้นก็คืออยู่ในระดับที่มันอ่อนที่สุดเลยนะครับของผู้ที่ได้รับการมอบหมายในการครอบครองพลังไททันนะครับของฝั่งมาเล แต่หลังจากที่เขานั้นนะครับมีปมในจิตใจอยากจะแข็งแกร่งให้มันสุดๆไปเลย จึงทำให้เขานะครับก็ฝึกฝนอย่างหนักนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเมื่อเขาเติบโตขึ้นมา เขานั้นนะครับก็พัฒนาตัวเองนะครับมาได้อย่างก้าวไกลเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังนะครับหรือว่าทางด้านอะไรต่างๆของเขา เราเห็นได้เลยแหละครับว่าการต่อสู้หลายต่อหลายครั้งนะครับทางด้านของไรเนอร์นั้นที่เป็นไททันเกราะนะครับหรือว่ากระสอบทรายนี่แหละครับก็มักนะครับที่จะแบบว่าใช้ตัวเองนั้นในการป้องกัน หรือว่าจะเป็นคนนะครับที่เสียสละแทนเพื่อนๆ และการที่เขานั้นนะครับหลังจากที่ว่ากลับมานะครับจากเกาะสวรรค์ก็ใช่ว่าเขานั้นจะหยุดอยู่นิ่งๆนะเพราะการต่อสู้สงครามนะครับของแต่ละประเทศนั้นนะครับก็ยังมีการดำเนินต่อไป ซึ่งทางด้านของไรเนอร์นั้นนะครับก็พัฒนานะครับแล้วก็สะสมประสบการณ์ของเขามาเรื่อยๆ จากคนนะครับที่อ่อนแอที่สุดเลยนะครับในกลุ่มนะครับก็พัฒนาตัวเองมาได้สูงเลยนะครับทางด้านการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังเอ่ยหรือทางด้านประสบการณ์ของเขานะครับและหากใครนะครับได้อ่าน Attack on Titan นะครับในช่วงท้ายๆนะครับจะเห็นว่าทางด้านของไรเนอร์นั้นยิ่งกว่าแมว9ชีวิตอีกนะครับก็คือพี่แกเนี่ยตายยากซะเหลือเกิน แถมยังเป็นคนที่สำคัญด้วยนะครับในการช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆของเขานะครับจากสถานการณ์ที่มันคับขันนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันมาจากประสบการณ์ของเขาล้วนๆเลยนะครับในการต่อสู้ในสงครามต่างๆ จึงทำให้นะครับสามารถพลิกสถานการณ์นะครับจากเลวร้ายให้กลายเป็นดีได้ จึงทำให้ผมก็เลยขอใส่ไรเนอร์ไว้เป็นที่อันดับที่5ละกันสำหรับผู้ถือครองพลังไททันนะครับที่มันแข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Attack on Titan แล้วก็มาต่อที่อันดับที่ 4สำหรับพอโก้แกเลียสผู้ถือครองพลังไททันกรัมบทขยี้นะครับซึ่งเขานั้นในวัยเด็กก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับของฝั่งมาเลที่มีสิทธิ์ได้รับการมอบนะครับพลังไททันแต่เนื่องจากว่าพี่ชายของเขานั้นคิดว่าไม่อยากให้น้องชายตัวเองนะครับต้องมารับภาระกดดันอะไรพวกนี้ จึงทำการใส่ร้ายนะครับน้องชายของตนเองนะครับแล้วก็อวยทางด้านของไรเนอร์จนทำให้นะครับทางด้านแกเลียสนั้นก็ไม่ได้ถือครองพลังไททันในตอนนั้น ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแกเลียสนั้นเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านการต่อสู้เอ่ยนะครับมันสมองหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งในระหว่างนะครับที่ทุกคนนั้นหมายถึงว่าพวกของไรเนอร์นั้นนะครับบุกไปที่เกาะสวรรค์นะครับเพื่อทำภารกิจทางด้านแกเลียสนั้นนะครับต้องฝึกฝนตัวเองตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นปมในจิตใจของเขานะครับอีกทั้งเขานะครับยังสามารถต่อสู้นะครับกับทางด้านของมิกาสะได้อย่างดีเลย ซึ่งมิกาสะอย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าเป็นคนนะครับของตระกูลแอคเคอร์แมนซึ่งตระกูลแอคเคอร์แมนนี้จะเป็นตระกูลนะครับที่มีความแข็งแกร่งกว่าปกติ ซึ่งสามารถต่อกรกับไททันได้แต่ทางด้านของแกเลียสนั้นสามารถสู้ได้อย่างสูสีเลย ซึ่งถ้าหากในตอนนั้นนะครับแกเลียสเนี่ยก็คือไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังไททันค้อนสงคราม ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับว่าแกเลียสนั้นก็คงจะไม่พลาดท่าอะไรขนาดนี้ แต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าจากการที่เขานั้นโดดเด่นมาตั้งแต่เด็กและเขานะครับฝึกฝนต่างๆมา และการที่เขานะครับเข้าร่วมสงครามนะครับในการช่วยเหลือชาวมาเลมาบ่อยครั้ง เขานั้นนะครับก็มีประสิทธิภาพความสามารถหรืออะไรต่างๆนะครับที่มันมากกว่าปกติอยู่แล้ว จึงทำให้แกเลียสนั้นนะครับก็ควรจะติด top 4นะครับผู้ที่แข็งแกร่งในการครอบครองพลังไททันนะครับเท่าที่มีการเปิดเผยในเรื่องมา มาต่อที่อันดับที่3นะครับสำหรับเอเลนเยเกอร์ผู้ถือครองพลังไททันนะครับทั้ง 3 พลังด้วยกันนะครับแต่โอเคเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นมาก เราจะพูดถึงความสามารถของเอเลนและกันนะครับเอเลนนั้นเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว เป็นเพราะว่าเขานะครับก็เป็นทหารนะครับของหน่วย104นะครับได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เอเลนนั้นเหนือกว่าคนอื่นเลยก็คือเขานั้นมีพลังนะครับไททันจู่โจมจึงทำให้เขานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้นะครับก็คือสามารถย้อนกลับไปดูนะครับว่าอดีตเป็นอะไรแล้วทำการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการที่สั่งให้คนนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนู้นทีจึงทำให้ถ้าพูดถึงว่านักวางแผนนะครับเอเลนนั้นก็คือเป็นลำดับต้นๆเลยในเรื่องก็ว่าได้และด้วยความที่เขานั้นนะครับเป็นทหารและความที่เขานะครับก็คือมีความมุ่งมั่นทางด้านการต่อสู้หรือสิ่งที่เขานะครับต้องการเนี่ยมันมากเหนือไปกว่าใครจึงทำให้บางทีแล้วเขานั้นอาจจะไม่ใช่คนนะครับที่มีความแข็งแกร่งที่สุดอาจจะไม่ใช่คนนะครับที่มีทักษะการต่อสู้ที่ดีที่สุดแต่เขานั้นนะครับมีภาพรวมต่างๆนะครับที่ดีที่สุดในการใช้พลังไททันของเขานั้นได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับและก็คุ้มค่าที่สุดนะครับเท่าที่เขาได้รับมาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่เอเลนนั้นดูแบบว่าจริงๆมันควรจะเหนือแบบสุดๆเลยกว่านี้ใช่ไหมคุณต้องอย่าลืมนะครับว่าเอเลนนั้นถือครองพลังไททันที่ถือว่า3อันเนี่ยที่ถืออยู่ในตอนเนี้ยน่าจะโกงที่สุดในเรื่องแล้วก็ว่าได้นะครับคือติดใน top 5 แน่นอนนะครับพลังไททันที่เขาครอบครองอยู่จึงทำให้เอเลนนั้นก็จะดูเก่งแบบเวอร์วังอลังการจริงๆนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับในจุดนี้ด้วยนะว่าพลังไททันของเอเลนที่ครอบครองอยู่มันขี้โกงเลยนะครับทั้ง3พลังแต่ก็ผมไม่ได้บอกว่าเอเลนมันกากนะเว้ยแต่ก็คือยังติดใน top 3นะครับในใจของผมมาต่อที่อันดับที่2นะครับสำหรับซีกเยเกอร์นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านซีกนั้นผู้ถือครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับพลังไททันที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าซีกนั้นสามารถเพิ่มพูนนะครับความสามารถพลังไททันสัตว์ป่ามาได้นะครับแบบมหาศาลเลยจากการที่เขานะครับเก่งในการปาเบสบอลบวกกับการที่เขามีสายเลือดของราชาอยู่จึงเป็นคนที่เพียบพร้อมนะครับแล้วก็มีความสามารถสูงเลยแหละครับในการใช้พลังไททันสัตว์ป่าคือเอาง่ายๆเลยนะครับหากซีกนั้นครอบครองพลังไททันบรรพบุรุษแล้วก็นะครับโลกมีสิทธิ์บรรลัยเลยแหละครับเนื่องจากว่าเขานั้นสามารถครอบครองนะครับหรือว่าสามารถควบคุมพลังไททันต่างๆเลยก็ได้หรือจะเป็นไททันที่แข็งแกร่งกว่านี้ไททันค้อนสงครามนะครับเขานั้นก็จะสามารถนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการใช้พลังไททันค้อนสงครามได้แบบดีสุดๆอีกด้วยจึงทำให้นะครับซีกนั้นเป็นคนหนึ่งเลยที่มันเก่งจริงๆเลยนะอันนี้ต้องยอมรับนะครับในตัวของเขาเขานั้นถึงแม้จะครอบครองแค่พลังไททันสัตว์ป่านะครับแต่ว่าสามารถเพิ่มพูนความสามารถพลังของไททันนี้ขึ้นไปนะครับได้อย่างทวีคูณเลยซึ่งหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยมันแพ้ทางด้านของรีวายนะเราต้องแยกอีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับว่ารีวายมันไอ้นั่นมันเก่งเกินมนุษย์เกินไปจริงๆบวกกับการที่ว่านะครับพลังไททันสัตว์ป่านั้นอาจจะมีการพลิกแพลงที่มันน้อยเกินกว่านะครับถึงแม้ว่าทางด้านซีกนั้นจะเก่งจริงๆนะแต่การที่จะเจอนะครับหรือปะทะกับคนอย่างรีวายนะครับที่มีความเพียบพร้อมขนาดนั้นมันจึงไม่ธรรมดาอยู่แล้วผมจึงขอจัดซีกไว้นะครับในอันดับที่2สำหรับผู้ที่ครอบครองพลังไททันสุดแกร่งนะครับเนื่องจากว่าเขานั้นครอบครองพลังไททันเท่านี้แต่ประสิทธิภาพที่เขาเพิ่มพูนขึ้นไปนั้นมันมากกว่านะครับ5เท่าหรือเกินกว่า10เท่าเลยด้วยซ้ำมาที่อันดับที่1นะครับสำหรับยูมิลฟริกอดีตผู้ถือครองพลังไททันทั้ง9นะครับก็คงจะไม่มีใครโหดสุดนะครับเท่ากับเจ๊แกคนนี้แล้วที่เคยครอบครองนะครับพลังไททันทั้ง9ได้มันก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าเธอนั้นนะครับก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของพลังเป็นแกนของพลังนะครับที่แบ่งออกมาทั้ง9จนถึงทุกวันนี้แถมยังเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการล่มสลายนะครับของอารยธรรมหลายอารยธรรมด้วยนะครับก็มาจากเจ๊แกนี่แหละซึ่งพลังไททันทั้ง9นี้นะครับคนที่มันจะถือครองได้ทั้ง9นะครับแล้วก็ครอบครองการควบคุมอะไรต่างๆไม่ใช่ว่านะครับจะมีแค่ดวงที่ดีเท่านั้นนะครับจะสามารถใช้ได้ จะต้องมีพลังนะครับแล้วก็ความสามารถหรือว่ามันสมองนะครับที่มันสูงด้วยเช่นกัน จึงจะสามารถนะครับใช้พลังทั้ง 9 นี้นะครับได้เต็มอย่างประสิทธิภาพเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าก็คงจะไม่มีใครกล้าเถียงนะครับว่ายูมิลฟลิกนั้นนะครับควรจะเป็นอันดับที่1นะครับเนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของพลังก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 7 อันดับนะครับผู้ถือครองพลังไททันที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะครับเท่าที่มีการเปิดเผยมา ซึ่งระดับแต่ละระดับนะครับมันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่คนนะครับจะคาดคิดเลยนะครับก็แล้วแต่ละกันนะทุกคนลองคิดมาว่าเอาเป็นสัก 3 อันดับแรกนะครับในใจของคุณนั้นจะเป็นใครกันบ้างนะครับเชื่อว่าอันดับของซีกับเอเลนเนี่ยก็น่าจะสลับกันเยอะนะครับก็แล้วแต่คนละกันครับคิดว่าใครนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างไรนะครับอยากทุกท่านนั้นลองคอมเมนต์มานะครับตามความคิดเห็นของตัวเอง ไม่จำเป็นนะครับจะต้องตามความคิดเห็นผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นศาสดาเว้ยทุกคนมีความคิดของตัวเองนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคิดว่าพลัง Attack on Titan นะครับผู้ที่ถือครองนั้นน่ะใครนะครับแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันและสำหรับใครนะครับอยากจะรับชมเรื่องราวอะไรอาจจะเป็นประวัติตัวละครก็ได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย ผมจะรวบรวมแล้วก็ทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ